เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ โอ้ เสียงหมา โอ้โห ไอ้โก้ ครับ เทือกเขานี้ มาผึ้งป่าเนี่ย ไม่รู้จะมีไหม ผึ้งหายากเหลือเกิน สมัยนี้ ใครเจอผึ้งนี่ก็ถือว่าดีนะ ผมว่าธรรมชาติแบบนี้ เพราะว่าแต่ก่อนเยอะมาก อุ๊ย เสียงไก่ป่าครับ เสียงไก่ป่า อุ้ย เสียงไก่ป่า อู้ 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 ไป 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 อู้ อู้ ไป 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 อู้ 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 ไป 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 อู้ อู้ ไป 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 จะให้มันไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> เสียงไก่ป่า เนี่ย เขาเรียกว่าใส่เกียร์หมา ทางไหน ทางไหน ทางนี้ไหม ฮะ มาทางนี้ไหม นี่ครับบรรยากาศ นี่ นี่ครับ ลมเย็นไหวๆ เขาเรียก นี่นะครับ อยู่ใกล้เขาครับผม เขาเรียกว่าจะอยู่ในป่าในเขาก็ใช่ครับผม ไม่เถียงเลยครับผม ไปกันต่อครับผม ไปเลย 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 อยากวิ่งป่า อยากเดินป่าครับ นานแล้วครับไม่ได้พาสุนัขออกเดินป่าครับผม โอ้ คลิปเป็นคลิปที่แบบ ปวดหลังซะเหลือเกิน ก็จะพามาดูผึ้งด้วย ผึ้งป่าแต่ก่อนจะมี เดี๋ยวนี้ไม่รู้จะมีไหม ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า หายากด้วยครับผม หน้านี้ที่ว่าแล้งมากๆ เฮ้ย นี่ก็รังมด รังมดแดง ไป ไปกันต่อเลย มันวิ่งบนป่าไปทำไมวะ เออ ไปหา ไป ไป ไปหาเลยลูก ไป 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 เออ ไปหาเลย เออ อู้อู้ไปไป ไปเลย ป่าลุกทั้งลุกมันก็วิ่งลุยกัน โอ้โห รังอะไรวะเนี่ย โอ้ย วันนี้เราจะพามาชมป่าที่ไฟไหม้ครับผม โอ้ไปแล้ว 8 คูณ 100โอ้โหวิ่งใหญ่เลยโอ้8 คูณ 100โอ้ย นี่ครับนี่ก็จะเป็นป่ามันครับผม อยู่ในเทือกเขาครับผมเทือกเขาข้างใน ในป่าในดงครับผม ซึ่ง ทางสัญจรก็คือเส้นนี้ครับผมนี่ครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นลูกเขาอีกลูกหนึ่ง นี่ครับทางสัญจรไปมาครับผม สงสัยจะไม่เจอว่ะ อะไร ข้าวหูเพราะมันอะ กล่องก็ชัดแจ๋วชัดแจ๋ว สงสัยต้องได้ดาวใหม่แล้วครับผม ดาวใหม่เท่านั้นนะครับผม โอ้ ยาอะไรวะเนี่ย โอ้ย ทำไมวะ มันทำไมของมันวะ ฮะ ง่วนทำไม ไอ้นี่ มันทำไมวะ มันทำไมวะ ขี้ โอ้ยเย้ย <laughs> โล่งโจ้งหมดเลย เฮ้ย ครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ได้เดินมาถึงชายป่าที่มีต้นมะกอกน้ำครับผม นี่ ครับผม วันนี้พามาเลาะเชิญชมป่าไม้ครับผม นี่ อ่างเก็บอะไรวะ ห้ามเก็บน้ำอะไรวะ ใครอ่านเป็นครับ อ่านให้หน่อย แท็งก์น้ำฮะ เก็บน้ำหรืออะไรก็ไม่รู้ สีแดงมันเริ่มหายไปแล้ว นี่ต้นมะกอกน้ำ โอ้ ที่นี่เป็นป่าเป็นสวนหมดแล้ว จะเดินทางไหนต่อวะ ทางนี้ดีไหม ทางนี้มันจะโผล่ตรงไหนวะ นี่ครับ บรรยากาศยามเย็นครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผม วันนี้ช่องปั๋งคุง Channel ขอตัวกลับบ้านก่อนครับผม ก็ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วครับผม ขอบคุณครับที่กดไลค์ครับผม สวัสดีครับ